สวัสดีครับผมน้องแคมป์ครับณัฐดลเรืองธนาวัฒน์ครับ วันนี้ผมมาที่นี่สนุกมากครับ
วันนี้หนูมาเล่นฟุตบอลนักเตะ กับ นักเตะสายฟ้าค่ะ มากับเพื่อนๆทั้งหลายคนค่ะ หนูก็ได้มารู้จักกับเพื่อนๆค่ะ หนูชอบเล่นฟุตบอลค่ะ อนาคตหนูก็อยากจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลค่ะ เป็นทีมชาติค่ะฟุตบอล
สวัสดีครับ Sport108 Vlog นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ อำเภอแม่สรวยนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับเรามาทำกิจกรรมนะครับร่วมกับทางไทย พี บี เอส นะครับหมายเลขสามนะครับในการ์ตูนอินาซึมะภาคเลสนะครับซึ่งการ์ตูนภาคนี้เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับการ์ตูนฟุตบอลญี่ปุ่นซึ่งเราทำกิจกรรมกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับซึ่งที่นั่นเนี่ยก็มีเด็กๆเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้นหกสิบคนนะครับและมีการฝึกสอนนะครับจากอาจารย์ทองสุขสัมหังสิทธิ์โค้ชทีมฟุตบอลนักเรียนไทยชุดแชมป์เอเชียนะครับโค้ชโจ้สรายุทธชัยคำดีนะครับโค้ชกั๊กมานิตน้อยเวทเด็กๆก็สนุกสนานกันมากนะครับซึ่งบรรยากาศต่างๆเนี่ยเราก็เอาฝากท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในสนามกรุงเทพซึ่งเป็นสนามแรกนะครับ เอาละวันนี้เราขึ้นเหนือมานะครับมากันที่จังหวัดเชียงรายและสนามนี้ก็เป็นการให้โอกาสกับเด็กๆต่างจังหวัดนะครับเด็กๆที่บางส่วนเป็นชาวไทยภูเขานะครับบางส่วนบางส่วนเป็น ชนเผ่าต่างๆนะครับซึ่งเป็นนักเรียนในโรงเรียนบ้านแม่ต่ำและใกล้เคียงในการมาทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็จะมีลูกฟุตบอลมาแจกด้วยนะครับเป็นลูกฟุตบอล ที่ออกแบบเป็นพิเศษของไทย พี บี เอส นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าวันนี้เราเดินทางมาอากาศหนาวมากนะครับนี่เป็นสนามที่สองเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของ อินาซึมะ คลินิกฟุตบอลกันครับ เด็กๆจาก สิบสาม โรงเรียนกำลังฝึกฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ นี่แหละครับก็แบ่งเป็นสถานีสถานีนะครับโดยที่ก่อนการฝึกนะครับในนักเตะแข้งสายฟ้าเนี่ยอาจารย์ทองสุขสัมมหังสิทธิ์นะครับก็ได้เปิดอบรมโค้ชก่อนนะครับโดยที่ให้โค้ชของทุกโรงเรียนเนี่ยมาเข้าอบรมและโค้ชเนี่ยก็นำสิ่งที่อบรมในระยะเวลาสั้นๆนะครับไปสอนเด็กตามสถานีต่างๆนี่นะครับนี่เป็นทีมโค้ชที่หลังจากสอนเสร็จแล้วเขาจะนำไปต่อยอดได้อีกนะครับ นำไปหลังจากที่ งานของเรากลับไปแล้วเนี่ยโค้ชเขาจะเอาไปสอนที่โรงเรียนต่อสวัสดีมาจากโรงเรียนอะไรครับ
เจดีย์หลวงพิทยาครับ
เจดีย์หลวงวิทยาวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างเลย
ครับ เรียนรู้เรื่องของเรื่องของ passing บอลนะครับการ ต่อบอลกันนะครับการใช้จังหวะให้น้อยลงนะครับให้เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของการ
ครับ อ่า
ทักษะฟุตบอลด้วยนะครับครับ
ครับเรื่องเหล่านี้เคยรู้มาก่อนไหม
ก็เคยเคยรู้แต่แต่เรายังไม่ได้ มาฝึกอบรมแบบนี้ไม่ได้มาเข้าเข้าแคมป์แบบนี้นะครับ
ครับ ครับแล้วหลังจากนี้ไปจะเอาไปสอนเด็กๆยังไงบ้างครับ
อ่าพอดีอ่าผมก็จะเอาไปทำสอนตั้งแต่รูปแบบเบื้องต้นนะครับตั้งแต่เอาเอาเทคนิคที่เราได้จากที่นี่นะเอาไปสอนอ่าในแต่ละโปรแกรมในการสอนแต่ละวันนะครับแต่ละสัปดาห์ไปครับผม
ครับ อ่า โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเอาไปสอนเด็กๆนะครับแล้วเดี๋ยวทำรายงานกลับมาให้เราด้วยนะอ่าครับผม ส่วนพี่ๆเหล่านี้นะครับเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเป็น พี่สตาฟนะครับที่มาจากโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์เป็นอะคาเดมี่วันนี้เป็นยังไงบ้างครับได้มาสอนน้องๆด้วย
ดีครับ รู้สึกดีครับที่ได้สอนน้องๆครับ
อ่าลูกมาจากจังหวัดอะไร
พะเยาครับ
มาจากพะเยาวันนี้มาสอนน้องๆเชียงรายช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้โค้ชเขา
ครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
โอเคนะครับ อ่านี่นะฮะน้องๆเนี่ยก็จะมาในชุดที่ ใส่ชุดรองเท้านักเรียนนะครับใส่ถุงเท้าที่หาได้กางเกงที่หาได้แล้วเรามีเสื้อให้นี่ครับเสื้อ ไทย พี บี เอส Kids อ่าสวัสดีครับนี่อุ้ยคนนี้รูปร่างหล่อเลย มาจากโรงเรียนอะไรลูก
บ้านป่าตึงงามครับ
บ้านป่าตึงงามวันนี้มาเล่นฟุตบอลเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกมากอนาคตอยากจะเป็นนักฟุตบอลไหม
อยากครับ
อยากจะเป็นเหมือนใครเอ่ย เหมือนใครดีเหมือนใครดีชนาทิพย์ไหม รู้จักไหมชนาทิพย์
รู้จักครับ
ไม่รู้จักชนาทิพย์ด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นใครก็ได้นักบอลเก่งๆนะนะอ่าหล่อๆลูกอ่า นะครับนี่ก็เป็นสถานีต่างๆที่ที่มีการสอนยิงประตู passing บอลนะครับหรือว่าการเล่น small size game นะครับ วันนี้เรามากับปรมาจารย์ลูกหนังนะครับอาจารย์ป๋านะครับอาจารย์ทองสุขสามหางศิษย์ซึ่งเป็นวิทยากรของสมาคมฟุตบอลอบรมโค้ชด้วยนะครับสวัสดีอาจารย์เป็นยังไงบ้างวันนี้มาถึงเชียงราย
สวัสดีครับ โอ้โห รู้สึกมีความสุขนะที่ได้สอนเด็กๆ เพราะว่าเด็กที่นี่เหมือนกับไม่ค่อยได้รับโอกาส
ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นฐานเขาไม่ค่อยดี ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่เอา เอาสิ่งนี้มาให้เขา
ครับ
เขาจะได้เกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็รู้สึกว่าดูแววตาดูสายตาเขาเขามีความสุข
วันนี้อาจารย์ไม่ใช่สอนเด็กอย่างเดียวสอนโค้ชด้วยมีออกเอาตำราเขียนขึ้นมาเพื่อเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
นะ ใช่ใช่ ใช่ครับ เขียนคร่าวๆง่ายๆ แล้วก็ให้เขาเข้าใจว่า วิธีการปฏิบัติเป็นไง แล้ว coaching point นี่มันคืออะไรอันนี้เป็นพื้นฐาน
ครับ
แล้วก็แนวการแนวการสอนที่จะไปสอนเด็ก
อ่า
ว่าเขาในแต่ละวันเนี่ยเขาควรจะสอนอะไรบ้าง
ครับ
แต่ระยะเวลามันสั้นๆ ถ้ามีโอกาสมากนี้นะ โอ้โห จะได้ประโยชน์มากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ
คือเดี๋ยวโค้ชที่เอากลับไปสอนเด็กเสร็จแล้วเราก็จะมีประเมินผลมาให้อาจารย์ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ยินดีเลยฮะ ตรงนี้ว่าอยากจะให้เขาติดตาม เหมือนเรา follow up ตามเข้าไปว่าไอ้สิ่งที่เราบอกเขาไปเนี่ยเขาไปใช้ไหม
ครับ อืม
มีปัญหาก็ให้เขาสอบถามมา
ครับ
เพราะเรา เป็นวิทยากรเป็นครูบาอาจารย์เก่าๆเนี่ยเราเราอยากจะส่งเสริมตรงนี้
ครับ
เพราะยิ่งยิ่งเขาได้รับความรู้มากเท่าไหร่ เขาไปสอนเด็กได้ถูกต้อง
อ่า
มันก็เป็นการพัฒนาฟุตบอลไปในตัวด้วย
ครับสนามนี้บนดอยสนามหน้าบนหาดอ่าสนามหน้าจะมีรูปแบบการสอนยังไงจะฝึกยังไงต่ออาจารย์
ก็จะต้อง apply ไปตามสภาพของ ของพื้นที่นั้นๆนะครับ แล้วก็รวมทั้งวัฒนธรรมด้วย วันนี้จะเห็นได้เลยว่าโอ้โหเด็กๆเด็กๆรู้สึกสนุกแล้วก็ตั้งใจมาก แม้ว่าพื้นที่มันจะแคบไปนิดนึง
ครับ
นะครับ แต่ว่าให้เขาได้สัมผัสก่อน เริ่มต้นด้วยการสัมผัสความรู้สึกดีๆ โอกาสดีๆ ที่มาถึงเขา
ครับ
มัน ก็จะได้ต่อยอดต่อไป
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวจะพาอาจารย์ไปเที่ยวเชียงรายพาท่านผู้ชมไปเที่ยววัดร่องขุ่นกันต่อแล้วสนามหน้านะครับไปเจอที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ไปสอนฟุตบอลกันบนชายหาดนะครับไปเตะฟุตบอลชายหาดกันครับ นอกจากจะเอากิจกรรมดีๆมาฝากแล้วนะครับฟุตบอลร้อยแปดยังมาจัดการแข่งขันให้กับน้องๆเยาวชนในอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับมีทีมเข้าแข่งขันแปดทีมแล้วก็วันนี้มาถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วและจะรับถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับจากฟุตบอลร้อยแปดนะครับลุงปูเอามามอบให้เองเลยนะครับน้องๆเก่งมากนะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์คู่ชิงชนะเลิศกันแล้วก็ลา vlog นี้กันด้วยการฉลองแชมป์นะครับของน้องๆเยาวชนในอำเภอแม่สวยนะครับเจอกันใหม่ vlog ต่อไปจะไปที่ อำทีมเกาะลันตานะครับจังหวัดกระบี่นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์วันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ